อ๋อไม่ดุนะครับ น่ารักมากเลยครับดูครับ เสียงชะนีนะครับ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินหรือไม่นะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเดโชนะครับ วันนี้ผมจะเข้าป่าไปดูควายกับน้านะครับพอดีว่าควายได้กลับมาใกล้กับไร่สวนของชาวบ้านนะครับ วันนี้ก็เลยต้องไปต้อนควายให้ไปอยู่ในที่ที่ห่างจากไร่สวนของชาวบ้านนะครับ วันนี้แสงแดดแรงมากครับ แล้วก็ผมกับน้าก็ออกมาช้าด้วยนะครับ ก็เลยเจอแสงแดดเต็มๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะร้อนมากๆนะครับ แต่ว่าเมื่อเข้ามาอยู่ในป่านะครับ เมื่อถึงบริเวณป่าแล้วก็จะมีร่มเงาของต้นไม้ช่วยกำบังนะครับ
这才对啊，这个是那个不得出名。
ที่บริเวณนี้จะมีกองหินนะครับ นี่ครับนี่ก็กองหินนะครับ อันนี้ก็กองหินนะครับ ที่บริเวณนี้สมัยก่อนเป็นไร่ฝิ่นเก่านะครับ ไร่ฝิ่นเก่านะครับ สมัยที่ยังไม่มีการห้ามนะครับ ชาวบ้านสมัยก่อนก็จะทำไร่ข้าวแล้วก็ไร่ฝิ่นด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นกองหินที่เขาเอาก้อนหินมากองกันไว้นะครับ เยอะมากเลยนะครับ มีแต่กองหินเต็มเลยครับ สมัยก่อนชาวบ้านไม่ได้ทำสวนอย่างอื่นนะครับ ก็คือจะทำไร่หมุนเวียนแล้วก็ทำไร่ฝิ่นนะครับ ผมถามยายว่าสมัยก่อนเนี่ย เขาทำไร่ฝิ่นเนี่ยทำกันทั้งหมู่บ้านเนี่ยทำไร่ฝิ่นแล้วเอาไปทำอะไรนะครับ ยายก็บอกว่าเอาไว้แลกเกลือครับ แลกเกลือแลกพริกนะครับ สมัยก่อนของกินมันก็ไม่ได้มากเหมือนปัจจุบันนะครับ ที่ชาวบ้านเขาทำไร่ฝิ่นก็คือเอาฝิ่นไปแลกเกลือแลกพริกนะครับ น้ำที่ไหลตามภูเขานะครับ มันก็จะมีหลายสายนะครับ แล้วก็น้ำแต่ละสายก็จะมีรสชาติที่ไม่เหมือนกันครับ อันนี้ผมพูดจริงนะ น้ำเนี่ยมันมีรสชาตินะครับ น้ำในภูเขาที่น้ำที่ไหลออกมาจากภูเขาแต่ละสายจะมีรสชาติที่ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็สายที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับ ที่กำลังจะถึงนี้ก็เป็นหนึ่งใน น้ำที่ เย็นแล้วก็ มีรสชาติที่ดีนะครับผมก็จะเติมน้ำ ตรงนี้นะครับ เติมน้ำเรียบร้อยนะครับอ่าต้องไปต่อแล้วครับเพราะว่าน้าไปข้างหน้าแล้วนะครับตาม น้าไปนะครับ เวลาที่ผมไปกับน้านี่นะครับผมจะ ปรับตัวเข้าหาน้านะครับก็คือ ไม่รบกวนเวลาของน้าไม่ทำให้การถ่ายวิดีโอของผม ทำให้การ ไปดูควายของน้าต้อง ช้าลงนะครับคือผมจะช่วงชิง เวลาเอามาเท่าที่ผมจะทำได้นะครับโดยที่ไม่รบกวน การ งานของน้านะครับ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงกว่านะครับ ยังไม่เจอควายนะครับแต่ว่า ผมก็ขอน้ากลับก่อนนะครับ ขอกลับก่อนนะครับเพราะว่า คือผมปวดท้องนะครับ ปวดท้องอ่อนๆตั้งแต่ตั้งแต่ ตอนที่มายังได้ไม่ไกลนะครับผมคิดว่าเออเดินไปสักพักมันน่าจะหายนะครับแต่ว่า เดินไปเดินมามันก็ ไม่หายนะครับแล้วก็กลัวว่า ถ้าเข้าป่าลึกกว่านี้แล้วมันจะ เจ็บมันจะปวดมากขึ้นนะครับก็เลยขอน้า กลับนะครับแล้วก็ให้น้า ไปต่อคนเดียวนะครับผมเองก็ ดูอาการตัวเองแล้วก็สามารถที่จะ กลับเองได้นะครับค่อยๆไปนะครับ ที่หมู่บ้านของผมนี้นะครับ หนึ่งในสัตว์ป่าที่ยังคงหลงเหลืออยู่เยอะพอสมควรก็คือ ชะนีนะครับ ทุกครั้งที่ ขึ้นมาเส้นทางนี้นะครับทางที่กำลังกลับนี้นะครับเวลาขึ้นมาก็จะ มาเช้าหน่อยนะครับก็จะได้ยิน เสียงชะนีร้องนะครับแต่ ไม่ค่อยได้เจอตัวครับเจอตัวทีก็ อยู่ไกลๆนะครับ ไอ้กล้องมือถือมันก็มีขีดจำกัดในการซูมนะครับพอซูม มันก็แทบจะไม่เห็นนะครับก็เลยไม่เคยได้ ถ่ายให้ดูนะครับแต่ว่า ชะนียังเหลือเยอะอยู่นะครับ อ่าหนึ่งในสาเหตุก็เพราะว่า คนที่บ้านผมไม่กินชะนีนะครับ มันมีคนที่กินด้วยนะครับ หมู่บ้านอื่นๆที่รู้จักกันนะครับคือเขากิน เนื้อชะนีด้วยนะครับ ตอนนี้ผมได้ยินเสียงชะนีนะแต่ผมไม่เจอตัวนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินหรือเปล่านะครับดังมาจากทางนี้นะครับ เสียงชะนีนะครับ ผมจะขยับเข้าไปใกล้ขึ้นอีกหน่อยนะครับเพื่อว่า อาจจะเห็นตัวนะครับ นี่ครับเสียงดังอยู่ตรงนี้นะครับเสียงชะนีนะครับ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินหรือไม่นะครับ ได้ยินเสียงอย่างน้อยก็ ห้าหกเสียงนะครับอย่างน้อยก็ห้าหกตัวนะครับแต่ละตัวจะมีเสียงที่ไม่เหมือนกันนะครับ คือได้ยินแต่เสียงแต่ไม่เจอตัวนะครับ ก็ไม่เจอนะครับ ก็ได้ยินเสียงครับว่าเวลามาแถวนี้ก็ได้ยินเป็นประจำครับ วันนี้อากาศดีด้วยนะครับดูครับ ฟ้าเปิดนะครับคือท้องฟ้าแจ่มใสครับ ถ้าได้ไปกันถ้าได้ไปกับน้าก็น่าจะ ได้ไปหลายที่เลยครับ ได้ไปหลายที่แล้วก็ ก็น่าจะเจอควายหลายตัวนะครับ ทั้ง ตัวที่ดุและตัวที่ไม่ดุนะครับ ผมขึ้นมา ผมกลับขึ้นมาจะถึงถึงหมู่บ้านแล้วนะครับ แล้วเจอชาวบ้านกำลัง ต้อนวัวเข้าคอกนะครับ ไม่แน่ใจว่าต้อนเข้าหรือจะต้อนออกนะครับ ต้อนเข้านะครับผมจะ ขออนุญาตเจ้าของ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เป็นวัวนะครับอยู่ด้วยกันหลายสิบตัวนะครับ 这个ไทยในวิดีโอเนี่ยอ่ะ这个ไทยนุ่นจะต่อวิดีโอเนี่ยอ่ะฮะอ่าขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับ
你来不来？
อุชาเออสลักว่าเป็นอะไรปฏิเลว่าปาเนี่ย
啊
แล้วตัวดิชาคือผมคือประชาเกช
啊，谢谢。那别的节目，他们这个。
เออ เจ้าของบอกว่ามียี่สิบกว่าตัวนะครับ ที่เห็นในข้อนี้ก็คือแค่ส่วนหนึ่งไม่ใช่ทั้งหมดนะครับผมเป่าเดี๋ยวแล้วก็เคยด้วยเดือนเดียวก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ
你看经常破。
เจ้าของบอกว่าที่กลับมาก็มีแต่ลูกๆนะครับ ส่วนตัวแม่ยังไม่กลับมานะครับ นี่นะครับ เลี้ยงแบบให้อยู่ในคอกนะครับ บางวันก็ต้อนไปหากินในป่านะครับ บางวันก็พากลับมาบ้านแล้วก็ตัดหญ้าให้กินนะครับ ในคอกก็มีหญ้าเยอะอยู่นะครับ หน่อยเอาไว้ใช่กะ
哦耶！
นี่นะครับ ในคอกก็มีหญ้าเยอะอยู่นะครับ
来不完全吧？
แต่ที่มาออกการหน้าประตูนี้ก็เพราะว่าเจ้าของมาอยู่ใกล้นะครับ แต่ต่อยาอ้อยสายา
哦呀，
ว่าอย่าง
哦，一三年的，啊，这太他丢。
ขอเกลือนะครับ ขอน้ำผสมเกลือนะครับวัวก็เหมือนกับควายนะครับ คือชอบกิน
可以，那可要吃的么子，那吃的不得不吃是。
ชอบกิน เกลือนะครับได้ดูกะ
真的，
อ๋อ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 
真的到阿那多。
อ๋อไม่ดุนะครับ น่ารักมากเลยครับ ดูครับ นี่ครับ น่ารักมากเลยครับ ขอเกลือกันใหญ่เลยนะครับ
到底多到嘛，天气，风不给咱到分个地方。
อืมก็เท่ไปกันหมด
嗯，啊，本来都多那的。
นี่เราใช้นี่เวลาเหรอ
你你个那那不就那么长的你掉那那来，
อ๋อ
<laughs> 来不带呀，吃的来的是。
มันจะใช้วิโรโบรีมันก็ท่อยังหมด
嗯，啊，到外面去，现在马个马个毛白把毛，啊，他过了这就。
อืม นี่
我这个水个那那这个水个，这做水这个。
ตอนไหลทีละนี่ละใครยังหมด
嗯，对，行行，我微信是吧？给微信会。我他那吃的，没可能追，没可没追那他的路口个可追，
อ๋อ
嗯，他不然家他那装的，他们说的给，
ทำไมซอนเกลเสียหมอ
啊，给他这的呢，没给你还得来那保姆。
อืม ดิฉันซอพอดีอาตาเนี่ยเกบูเนี่ยเกบูระบ้านเลยฮอเสียคือ
我们是三年来么？他们说的给不了这这些，没给了噻。
อืม อันนี้มาสดิแลหมอ
嗯。
ไอเดียเราเอ๋หน่อยก็ภาษากว่านี่
อันนี้ก็เห็นแล้วกว่าไม่ได้เดินพัฒน์หมด
อืม และคือไปชามาล้มมาค่าคนนี้เราซาซะเลยสิใช่ไหนนี่
เออแต่ว่าอันนี้เราคุณดู
ผมคุยกับเจ้าของวัวนะครับ ก็เขาก็บอกว่า ถ้าวันไหนฝนตกนะครับ ควายก็จะ ขึ้นเขาเข้าป่านะครับ ไปหากินนะครับ แต่ถ้าวันไหน แดดจ้าฝนไม่ตกนะครับวัวมันก็ชอบกลับมาบ้านนะครับ พอกลับมาที่หมู่บ้านนะครับ เจ้าของก็จะ ไล่ต้อนให้มาเข้ามาในคอกนะครับ ที่เจ้าของได้ล้อมรั้วไว้นะครับ นี่นะครับ ในคอกนี้ก็ ข้างล่างนั้นก็จะเป็นต้นไม้เยอะนะครับ มีร่มเงาให้ ให้วัวได้หลบนะครับ หญ้าก็มีครับ แต่ว่าเจ้าของบอกว่าบางทีก็ไม่ชอบกินหญ้าในคอกนะครับ ชอบหญ้าที่เจ้าของตัดให้นะครับ น้ำนี้น่าจะไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็เลยเสียแล้วครับ แต่ว่า ก็เขาก็ปล่อยน้ำประปาให้อยู่นะครับ น้ำประปาในหมู่บ้านนี้นะครับ ก็จะ ต่อตรงจากภูเขาเลยนะครับ ทั้งคนและสัตว์ก็กินน้ำประปาที่เดียวกันนะครับ น่ารักมากเลยครับ ผมผ่านคอกนี้ประจำนะครับ แต่ว่าทุกทีก็เจอแค่ สามสี่ตัวห้าตัวนะครับ แต่ครั้งนี้ กลับมาได้จังหวะนะครับ แล้วก็เจอ เยอะมากนะครับยี่สิบกว่าตัวนะครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับ เพราะว่า ตั้งใจไปดูควายในป่า แต่ก็ไปไม่ถึงครับ เพราะว่าปวดท้อง ก็กลับมาก่อนนะครับ แล้วก็ กลับมาถึงหมู่บ้านก็เจอชาวบ้านกำลังต้อน วัวของเขาเข้ามาในคอกก็ถ่ายให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ มีน้องๆมาถ่ายด้วยนะครับ เป็น ลูกพี่ลูกน้องของผมนะครับ แต่ว่าการนับญาติของ คนกะเหรี่ยงเนี่ยจะไม่นับที่อายุนะครับ แต่จะ ดูที่พ่อแม่นะครับ ก็คือ ถ้าพ่อแม่ของใครเป็นพี่ ลูกๆก็จะเป็นพี่ด้วยนะครับ แม้ว่าจะเกิดทีหลังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่ เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับให้กับช่องเดโชนะ กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ่ะ คิดได้คิดไป คิดได้คิดไปขอบคุณครับ